วันนี้ค่ะมาเอาใจสาวก Eco Car ค่าย Suzuki นะคะ กับ Suzuki Ciaz นะคะ หรือว่ารถที่ใครๆ หลายๆ คนเรียกเขาว่า Ciaz <laughs> จริงๆ มันเป็นชื่อรุ่นที่ลูกค้าหลายคนนะคะ โทรมาแล้วถามมินว่า น้องมิ้น Suzuki Ciaz อะมีปะ อึ้งอึ้งก่อน แล้วก็นึกไปสัก 3 วินาทีแล้วก็ตอบลูกค้าว่า อ๋อ ลูกค้า Suzuki Ciaz ใช่ไหมคะนะคะมีอยู่ 2 คันค่ะ ก็คือ 2 คันนี้นะคะ 2 คันนี้มีความแตกต่างกันยังไง ด้านขวามือของมิ้นตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ส่วนด้านซ้ายมือของมิ้นทางด้านนี้เป็นเกียร์ออโต้ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้เป็นสีดำทั้งคู่เลย แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ จะเป็นปี 2018 ส่วนคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้จะเป็นปี 2020 ราคาจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่ารุ่นจะแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว GAMT ค่ะเนาะ ตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่แค่ 200,000 กว่าบาท น้องมิ้นจะเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนละกันนะคะ Suzuki Ciaz GAMT 2018 คันนี้ ราคาอยู่ที่แค่ 264,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนออกใหม่คันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าเกือบ 500,000 นะคะเนาะนี่พอมาเป็นมือ 2 มิ้นขายแค่ 264 นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นได้ที่ 4,452 บาทนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยเขาอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเลขไมล์คันนี้ก็ยังน้อยมาก เลขไมล์อยู่ที่ 47,601 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะตัวนี้นะสำหรับสาวกใครที่ขับเกียร์ธรรมดาเก่งนะคะ แนะนำคันนี้เลย ขออนุญาต ดูให้ดึงให้ดูก่อนนิดนึงเอ๊บชึบนี่นะคะ นี่ นะ นี่นะคะคันนี้ไม่มีชนนะคะเนาะรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเนาะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคันนี้นะคะ มีสมุดคู่มือรับประกันอีกต่างหากอ่ะติดก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนลูกเข้าไปเจอ่ะนะคะ เข้าแล้ว <laughs> ทะเลาะกับขอบรถก็มีนะคะ นี่สมุดคู่มือรับประกันจากซูซูกินะคะ นี่นะ มีสมุดคู่มือรับประกันค่ะเนาะ ตัวนี้นะคะเนาะนี่ Suzuki Ciaz GAMT นะคะเนาะนี่เนาะนี่นะ รถออกรถเมื่อปี 61 นะคะเนาะนี่ นะ นี่นะ ข้างในนี่เห็นไหม นี่นะคะเนาะ นี่บันทึกการเข้าศูนย์ต่างๆ ที่เคยผ่านมานะคะ ตรงนี้นะ ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานที่ซูซูกิใกล้บ้านของคุณได้เลยนะคะเนาะตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะ ถ้าตัวนี้นะคะ ใครก็ใช้รถไม่เป็นทำยังไงดี นี่ค่ะ สมุดคู่มือรับประกันนะคะ การดูแลต่างๆคำแนะนำเรื่องการเปลี่ยนอะไรต่างๆ อยู่ด้านในเลย คุณสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมเอาได้นะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง ไปดูข้างหลังบ้างนะคะ ข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆคันนี้เนี่ยกับอีกคันนึงนะ ลักษณะคล้ายๆกันเพราะว่ามันเป็นทรงเขาเรียกไม่ใช่ลักษณะคล้ายกัน ลักษณะเหมือนกันเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นทรงเขาเรียก เรียกว่าอะไรซีดานนะคะเนาะก็คือเป็นกระบะเอ้ยไม่ใช่กระบะเป็นเก๋ง <laughs> สี่ประตูแล้วก็ นะคะนี่ด้านหลังนะนี่ดูสินะนี่ นะคะเนาะนี่นะ คะก็มีพื้นที่เก็บของเยอะแล้วก็นี่ ใสๆนะใสๆเลยได้ยินเสียงไหม เสียงเคาะเหล็กยังบางอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะเบาะข้างหลังเราซักทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วด้วยโอ้โหแดดดีเหลือเกินนะคะนี่เนาะหอม ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มเพราะว่าพนักงานเราซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ย้ำอีกที ราคาอยู่ที่แค่เพียง 264,000 บาทค่ะผ่อนเริ่มต้นที่ 4,452 บาทนะคะย้ำนะค่างวดเป็นค่างวดเริ่มต้นนะคะยังไม่รวมกับเขาเรียกว่าค่าประกันชีวิตหากลูกค้านะคะจัดไฟแนนซ์นะคะไฟแนนซ์จะบังคับลูกค้าทำประกันชีวิตนะเบี้ยนะคะก็จะอยู่ในหลักร้อยหรือว่าหลักแล้วแต่ขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็เพศ อายุของลูกค้านะแต่อย่างที่บอกผู้หญิงก็จะเบี้ยถูกกว่าแต่ผู้ชาย
เบียนเมื่อปีจะเบี้ยแพง
2021 หรือว่ารถปีนี้นั่นเองเนาะรถคันนี้ได้แค่ 5 เดือนเท่านั้นนะคะเนาะให้ดูความแตกต่างตัวนี้ แต่งคันสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะแล้วก็จะได้เกียร์นะคะที่เป็นเกียร์ออโต้หรือว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อเต็มๆว่า Suzuki Ciaz GL CVT 2021 นะคะเนาะให้ดูก่อนชุดแต่งรอบคันคืออะไรบ้างนี่ไงสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะนี่นะขอบต่างๆที่เราชอบเอาขอบตัวนี้ไปชนฟุตบาทแหละอันนี้แหละที่สิ่งที่จะไปชนฟุตบาทนะคะเนาะแล้วก็ด้านหลังนะคะเนาะนี่ชุดแต่งนะคะ นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยข้างในก็ค่อนข้างที่จะใหม่อยู่นี่เบาะหลังๆเบาะด้านหลังไม่มีรอยเลยนะคะเปิดมาก็ยังได้กลิ่นรถใหม่อยู่นะ นี่มิ้นทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วก็เนี่ยเห็นไหมไม่มีความเจ้าของเดิมนี่คือผ่อนไม่ไหวเฉยๆนะ ซื้อมาได้5 เดือนผ่อนไม่ไหวนะคะเนาะคันนี้นะนี่ นะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเวลาไปดูที่อื่นนะแล้วอยากจะไปแกะของเขาดูนะคะลูกค้าอันนี้เป็นวิธีการดูว่ารถคว่ำมาไหมเนาะเราแกะได้แต่เราใส่คืนให้เขาได้ด้วยนะคะ คือถ้าแกะแล้วไม่ใส่คืนให้เขาเดี๋ยวร้านเขาด่านะคะเนาะตัวนี้กุญแจลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ กดล็อกปลดล็อกได้นะคะ เข้ามาด้านในโอ้โหไม่อยากให้ดูตรงเนี้ยไม่มีแม้กระทั่งรอยเล็บจ้ะอุ้ย นะคะเนาะนี่นะอันนี้มีที่เก็บ เครื่อง <laughs> โทรศัพท์ใหญ่ใส่ไม่ได้นะคะคันนี้เลขมาอยู่ที่แค่ 11,230 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะหุย มีของแถมอีกนะคะนี่ได้นี่ด้วยค่ะวิทยุนะคะซึ่งเป็นวิทยุที่เป็น Android ค่ะตัวนี้นะคะตอนออกสู่มามันไม่มีเนาะเจ้าของเขาไปติดมานะตัวนี้นะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยบลูทูธค่ะเนาะนี่นะคะโหลด Google Play ได้นะคะเนาะหุยดีงามอยู่นะนะคะแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเดิมๆที่รถให้มาเนาะปรับแอร์นะคะปรับโหมดต่างๆมีอยู่5โหมดด้วยกันแล้วคันนี้นะคะลูกค้าได้เกียร์ออโต้แล้วค่ะเนาะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ คนขับคนนั่งข้าง ดูข้างบนนี้นิดนึง นี่ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะจ๊ะ ยังใหม่ ยังใหม่จริงๆนะคะเนาะสองฟากเลยนะคะ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่แค่เพียง 399,000 บาท แล้วลูกค้าก็ถามน้องมิ้นว่า น้องมิ้นรถใหม่จริงไหมอะแกะให้ดูก่อน นี่ค่ะ สมุดคู่มือรับประกันนะคะ ตัวนี้นะ Warranty and Service Record Book นะคะ ของรถคันนี้นะเปิดให้ดูข้างในนิดนึงฟึบ นี่นะ นี่วันที่ส่งมอบรถ 29 เมษายน 2564 หมายความว่ารถคันนี้ได้แค่กี่เดือนเอง 6 เดือนนะ ถึงเดือนนี้เดือนตุลาเราอัดคลิปกันวันที่ 26 ตุลานะคะ ได้ 6 เดือนเองจ้านะคะ ตัวนี้นะคะเนาะนี่ยังใหม่อ้าวแล้วไม่เนี่ยไม่จริงป่ะนะดูข้างหลังก่อน เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ คันนี้ลูกค้า เอาไปใช้ต่อ warranty เหลือๆนะคะ เพราะว่า Suzuki 3 ปีนะคะ คันนี้ได้ warranty เหลือ ถ้าออกใหม่รุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 559,000 บาท พอมาเป็นมือสองนะคะ 6 เดือนเท่านั้นแหละ เหลือแค่ 399,000 บาท หรือแค่ 399 เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เนาะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,200 บาทค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้นะคะ ตัวนี้นะเหมือนได้รถใหม่ ย้ำว่าเหมือนได้รถใหม่ในราคาที่ถูกลงกว่าไปซื้อที่ศูนย์ถึง 160,000 บาทนะคะ 160,000ได้อะไรบ้างได้บ้านเป็นหลังนะจ๊ะ160,000อยากดาวน์บ้านได้เลยนะคะเนาะลูกค้า ถ้าอยากได้คันนี้ให้รีบ add ไลน์หามินนะคะ ที่ไลน์ @khoncm หรือโทรหามินค่ะ ที่เบอร์ 063-464-6041 หรือว่า 063-464-6042 นะคะ สวยๆ แบบนี้มีแค่คันเดียว อยากจองอยากเป็นเจ้าของให้รีบมานิดนึง ตัวนี้นะมีโปรดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยเริ่มต้นที่ 2.69%นะคะ หรือขับฟรี 90 วัน ถ้าขับฟรี 90 วันต้องรีบ ลูกค้าต้องมีประกันสังคมม 33 นะ อยากได้ add ไลน์หามินด่วนเลยค่ะ